แล้วนะคะกะทิเดือดแล้วกะทิเดือดเร็วก็ใส่พริกแกงนะคะพริกแกงนี่ก็ประมาณหนึ่งขีดเนี่ยยี่สิบบาทซื้อนะคะพริกแกงสำเร็จรูป ร้านนี้เขาทําอร่อยเขาขายแต่พวกน้ําพริกอย่างเดียวเลยน้ําพริกทุกอย่างน้ําพริกแกงน้ําพริกทุกอย่างที่มีแต่น้ําพริกอนี่ะนี่นะคะอันนี้ก็ไม่เน้นเผ็ดนะแต่มันไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่ามือมือหนักใส่สองช้อนไปแล้วขอบคุณนะคะอ oh. กระเด็นกระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนเดี๋ยวเอาน้ำล้างกล่องอ่ะอันนี้เทใส่ถ้วยไว้ก่อน น้ำล้างกล่องใส่ไปก่อนมันกระเด็นนั่นเนี่ยกระเด็นกระเด็นหอมเลยค่ะหอมเขาบอกให้ใส่น้ำปลาหรือใส่น้ำปลานี่มันจะแตกมันเนะาะแต่เรากลัวมันเค็มไงเราไม่ใส่ ขอบคุณหลายๆนะคะนี่เราผัดพริกแกงให้สุกหอมเลยค่ะพริกแกง มาค่ะมาค่ะมาลุ้นกันนะคะว่าจะอร่อยไหมนะคะขอบคุณนะคะแม่ไก่ขอบคุณนะคะแม่ไก่ลืมดูคอมเมนต์ขอบคุณนะคะ,ค,ะ,ค,ะคุณจน thank you so much นะคะ i l เริ you นะคะ just moment นะคะอ t สตันนะคะอ t สตัเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเริฟทุกไลน์นะคะขอบคุณเจว่าเจว่า เจวานอนเลยค่ะเจว่าเก๋มาให้เห็นเก๋ก็เรียกเจ๊อยู่ได้แหละนี่นะคะแกงแกงแกงขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะเจว่าหมูนิบูขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะน้องดาปะปุเคยซื้อมากินแต่ไม่ค่อยไม่เคยทำอ๋ออร่อยอร่อยค่ปะปะปุมันจะออกรสชาติหวานหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงของกลิ่นของอะไรนะสับประรดอะแต่บางที่ก็ไม่เปรีนน้ยวนะมันก็ขึ้นอยู่กับสับประรดด้วยเดี๋ยวเกวจะเอาไอ้นี้ลงไปลงไป แกงก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะสับปร,รถเพราะว่าหอยมันสุกแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลงอยู่ในน้ํานี่นานๆเดี๋ยวมันจะเขาเรียกอะไรนะมันมันจะหดเพราะมันสุกแล้วมันโดนความร้อนหลายรอบแล้ว <c oughs> นี่ เอาสักสองกล่องหอมมากเลยเดี๋ยวขอปรุงน้ำแกงแป๊บหนึ่งนะคะให้มันมีรสชาติปร,ร,ม,ปร,รม้ยรๆ thank you